คนท้องมาแล้วเหรอลูก โอ้ยวันนี้วันตรุษจีนหมอม้าเรียกถึงหนูก็มาเลยหนูชื่อคนท้องใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้เรียกคนท้องหนูก็มาเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะวันนี้แม่มีไข่ต้มมีขนมให้หนูกินด้วยมาลูกมาแม่แกะไข่ต้มให้หนูแล้วค่ะ กินเลยลูก กินเลยค่ะ กินเลยลูก เก่งมากลูกแม่มีน้ำให้หนูกินด้วยนะคะเดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดให้นะคะลูก กินลูกกิน เก่งลูก กินน้ำด้วยนะลูกนะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ กินลูกกิน ของไหว้กินแล้วจะได้สุขภาพแข็งแรงนะลูกหนูกินนมก็จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะตรุษจีนลูก วันนี้วันพระด้วยลูก กินลูกกินเดี๋ยวแม่มีอาหารเม็ดให้อีกลูกหนูกินน้ำด้วยนะคะ หนูจะได้มีนมให้ลูกนะคะ กินเลยลูก กินลูก กินค่ะลูกไม่ต้องตกใจแม่มาอยู่นี่แม่ไม่ทำอะไรหนูหรอกกินเลยลูก กินลูก กินน้ำด้วยนะคะ กินลูกกิน จ้ะ กินดีๆลูกเดี๋ยวมันเลอะทรายลูก จะเอาไปให้ลูกเหรอ ขนม ค่อยๆกินนะคะ บางโดนมือแม่นะลูก กินดีๆลูกไม่มีใครแย่งเห็นไหมหล่นพื้นแล้วลูก ค่อยๆกินลูกไม่มีใครแย่ง อร่อยไหมขนมหมาอร่อยจริงๆเลย อร่อยจริงๆเลย อร่อยจริงๆเลย วันนี้วันตรุษจีนอร่อยไหมคะ เอาอีกไหมลูก เอาแม่ให้ กินดีๆลูก เอาอีกป่ะ แม่หักให้แล้วลูก แม่หักให้แล้ว จะได้ไม่หล่นพื้นกินดีๆลูก จะได้มีนมให้ลูกกินนะ แม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะคะ ลูก เดี๋ยวแม่ไปทำบุญแล้วนะคะไปกินอาหารเม็ดต่อนะลูก นี่นะแม่ใส่ถุงไว้ให้แล้วนะคะ ไปกินต่อนะลูก เป็นเด็กดีนะลูก ดูแลลูกดีๆนะพระคุ้มครองนะแม่ไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะ คนท้องดูแลลูกดีๆนะแม่ไปแล้วนะคะอาหารแม่เทใส่ถุงไว้ตรงนั้นนะแม่เปลี่ยนน้ำให้แล้วนะ